วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การค้าไอคอนสยามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ซึ่งจัดแสดงผลงานการประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมสี่ภาคที่มีความหลากหลายทั้งรูปแบบลวดลายและสีสันที่แตกต่างกันไปตามเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบและพระราชทานลายผ้าผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้ามัดหมี่ประเภทผ้ายกจกขิดแพรวาและประเภทผ้าบาติกลายที่หนึ่งและลายที่สองเนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทยทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้มีลวดลายมีความทันสมัยร่วมสมัยและเป็นสากลสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติเพื่อให้ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทยนำไปผสมผสานเข้ากับลวดลายโบราณในแต่ละภูมิภาคของประเทศเพื่อเป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญายกระดับมาตรฐานและพัฒนาศักยภาพการสร้างสรรค์ผืนผ้าและงานหัตถกรรมในทุกมิติด้วยการออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน จากนั้นทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมรอบตัดสินระดับประเทศซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยขอพระราชทานพระอนุญาตดำเนินโครงการจัดแสดงและประกวดผลงานผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นกิจกรรมการประกวดผ้าลายพระราชทานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเรื่องการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยและเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอและการอนุรักษ์ผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ตลอดจนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย การประกวดผ้าลายพระราชทานมีผลงานจากกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมทั่วประเทศส่งเข้าประกวดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผ้า สิบสี่ ประเภทประกอบด้วยผ้ายกเล็กผ้ายกใหญ่ผ้ามัดหมี่สองตะกอผ้ามัดหมี่สามตะกอผ้าเทคนิคเกาะล้วงผ้ามัดหมี่ข้อหมี่ขั้นผ้าแพรวาผ้าชาติพันธุ์ผ้าบาติกมัดย้อมเขียนเทียนผ้าบาติกลายพระนามาภิไธยผ้าขิดผ้าจกผ้าตีนจกผ้าเทคนิคผสมพื้นเมืองและผ้าเทคนิคสร้างสรรค์รวม แปด พันสามร้อยสามสิบหก ผืน และหัตถกรรมจำนวน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิ้น โดยรอบตัดสินระดับประเทศมีผ้าและงานหัตถกรรมผ่านรอบคัดเลือกเป็นประเภทผ้า ห้าสิบสี่ ผืน และงานหัตถกรรม ห้า ชิ้น มีหลักเกณฑ์เรื่องการให้คะแนนเรื่องต่างๆ อาทิ ความชัดของลายผ้าพระราชทาน การใช้สีธรรมชาติ ความกว้างของผ้า ความเรียบร้อย ความสม่ำเสมอของการทอ ความคิดสร้างสรรค์และการประยุกต์ ซึ่งผู้ชนะการประกวดและผู้ที่ผ่านเข้ารอบการประกวดในระดับภูมิภาค จะได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ภายในงาน Silk Festival ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ โอกาสนี้มีพระดำรัสแก่ช่างทอผ้าและงานหัตถกรรม ให้สานต่องานหัตถศิลป์ของไทย เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสืบต่อไป
ขอให้ทุกคนทำงานนี้ต่อไป ให้นึกว่ารากฐานและจุดกำเนิดนั้นมาจากสมเด็จพระพันปี สมเด็จพระพันปีคือองค์ที่สร้าง อาชีพให้แก่วงการ หัตถศิลป์ผ้าไทย แม้กระทั่งศูนย์ศิลปาชีพหรือศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์ณที่แห่งนี้ท่านรักของท่านและท่าน ไม่อยากทิ้งมัน เพราะฉะนั้นพวกเราพวกคนรุ่นใหม่ คนรุ่นเก่า คนรุ่นกลาง ก็ต้อง ทำมันต่อไป แล้วก็ทำยังไงให้มัน ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา วันนี้เป็นวันที่ พิเศษมาก แล้วท่านคิดว่าท่านก็คงภูมิพระทัยแล้วก็สนุกไปกับ การแข่งขันในวันนี้
เก่งมาก บอกได้ว่าเก่งที่สุด เก่งที่สุด เก่งที่สุดฉันภูมิใจในตัวเธอมากเก่งที่สุด ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ Love you อย่า อย่าหยุดทำงาน ต้องพัฒนาฝีมือต่อไป สนุกไหม